ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูกิ่งติว NT ชั้นป.3 นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาติวข้อสอบหรือว่าเฉลยข้อสอบนั่นเองค่ะ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์สำหรับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ของปีการศึกษา 2562 นะคะ ค่ะ อันดับแรกเรามาดูก่อนนะคะ ข้อสอบของเรานะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตอน โดยที่ ตอนที่ 1 นะคะจะเป็นแบบเลือกตอบก็คือเราจะต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง 1 ข้อค่ะ มีทั้งหมด 26 ข้อนะคะ ซึ่งข้อละ 3 คะแนนค่ะ ก็จะรวมกันได้เท่ากับ 78 คะแนนนะคะ ค่ะ กับแบบที่ 2 นะคะ ก็คือ แบบเติมคำตอบค่ะ แบบเติมคำตอบของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ข้อค่ะ ข้อละ 4 คะแนนค่ะ และ แบบสุดท้ายนะคะ ก็คือแบบแสดงวิธีทำค่ะ ก็คือให้เราแสดงวิธีทำอย่างละเอียดพร้อมกับเขียนคำตอบนะคะ ก็มีอยู่ 1 ข้อค่ะ ข้อนี้ก็จะมีคะแนนเยอะที่สุดนะคะ ก็มี 10 คะแนนค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าข้อสอบของเราเนี่ยมี กี่คะแนนกันบ้าง ตอนที่ไหนคะแนนเยอะที่สุดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำที่ตอนที่ 1 ก่อนเลยนะคะตอนที่ 1 เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เป็นแบบเลือกตอบค่ะ ก็คือมีทั้งหมด 26 ข้อนะคะ ข้อละ 3 คะแนนรวมเป็น 78 คะแนนเนาะ ให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวก็พอนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 ของเรานะคะเขาบอกว่า ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แป๊บนึงนะคะ เขาบอกว่า ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่งติดป้ายราคาสินค้าไว้ค่ะ และนิดอ่านราคาสินค้าได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกมีตู้เย็นค่ะ มีเครื่องซักผ้าค่ะ มีโทรศัพท์ค่ะ มีแอร์ค่ะ มี ทีวีหรือว่าโทรทัศน์นั่นเองนะคะ อันดับแรกเรายังไม่ต้องอ่านก็ได้ค่ะ เราเห็นแล้วว่าเขามีอะไรบ้าง ขั้นตอนต่อไปก็ ไปดูโจทย์ก่อนโจทย์ข้อนี้เขา ดูโจทย์ของเขาค่ะ เขาถามว่าอะไร เขาบอกว่าจากข้อมูลนิดอ่านป้ายราคาสินค้าได้ถูกต้องทั้งสองภาพตามข้อใดนะคะดูค่ะ อ่านป้ายราคาได้ถูกต้องทั้งสองภาพตามข้อใด เราก็มาอ่านทีละข้อค่ะ อันดับแรกค่ะ อันดับแรกนะคะ มาดูข้อแรก ข้อแรกของเราก็คือ อันนี้ค่ะตัวนี้ลองอ่านดูค่ะว่าอ่านเท่ากับเท่าไหร่นะคะตัวนี้อ่านว่า 23,590 อ่านถูกต้องนะคะถูกต้องแล้วก็เขียนขีดถูกไว้นะคะ ต่อไปไปดูเครื่องซักผ้าบ้างค่ะ เครื่องซักผ้าของเราก็คือ 12,345 อันนี้ผิดนะคะอันนี้ก็คือ45เฉยๆถูกต้องต้องเป็นอะไรคะต้องเป็น45นะคะที่ถูกต้องต้องเป็น45นะคะดังนั้นข้อนี้ผิดไปแล้วค่ะ ข้อไหนที่มีตู้ มีเครื่องซักผ้าแล้วก็ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ ตัดทิ้งไปก่อนดังนั้นเราจะเหลืออยู่แค่2ช้อยใช่ไหมคะช้อยแรกเราตอบถูกแล้วนะคะเครื่องซักผ้าถูกแล้วต่อไป2ช้อยที่เหลือเนี่ย มีอะไรบ้างมี ทีวีนะคะมี โทรศัพท์ดังนั้น อันไหนเอ่ยเราพิจารณาแค่อันเดียวเราจะตอบได้ทั้ง2ข้อก็คือ ทีวีใช่ไหมคะหรือโทรทัศน์เนาะดังนั้นเราก็ไปพิจารณาโทรทัศน์ก่อนนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราไปดูโทรศัพท์ก่อนเนี่ย เราจะต้องถ้าโทรศัพท์ถูกต้องเราก็ต้องไปพิจารณาโทรทัศน์อีกว่าโทรทัศน์ถูกไหมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราพิจารณาโทรทัศน์เนี่ยถ้าโทรทัศน์ถูกเราก็ตอบข้อ1ไปนะคะ ก็ จะได้คำตอบแล้วดังนั้นเราก็ไปพิจารณาโทรทัศน์เลยค่ะ โทรทัศน์ของเราคือเท่าไหร่คะ 99,990 นะคะ 99,990 ก็ถูกต้องนะคะดังนั้นโทรทัศน์ก็ถูก ข้อนี้ก็มีโทรทัศน์มีโทรทัศน์เห็นไหมคะในช้อยของเราเป็นยังไงเราได้คำตอบที่ ได้ราคาสินค้าที่ถูกต้องแล้ว2ข้อดังนั้นอันไหนที่ได้2ข้อแล้วเราก็ตอบได้เลยค่ะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ1แต่นักเรียนอยากรู้ว่าโทรศัพท์ล่ะถ้าเผื่อโทรศัพท์ถูกล่ะข้อนี้ก็ต้องมีคำตอบ2ข้อสิเราก็ไปเช็คคำตอบอีกทีก็ได้ค่ะโทรศัพท์คือตรงนี้ใช่ไหมคะ โทรศัพท์อ่านว่าอะไร อ่านว่า 12,500 ใช่ไหมคะแต่ตรงนี้มีแค่5เขาลืมใส่คำว่า100ใช่ไหมคะต้องเป็น 12,500 ใช่ไหมคะดังนั้นโทรศัพท์ก็ผิดนะคะ เราก็ได้คำตอบของเราออกมาแล้ว เห็นไหมคะว่าในการหาคำตอบเนี่ยไม่ยากเลยให้เราเลือกพิจารณาไปทีละข้อทีละข้อนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูที่ข้อที่2กันค่ะ ข้อที่2ของเรานะคะอันดับแรก ดูก่อนค่ะว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง โจทย์เขาบอกว่าครูให้นักเรียนถือบัตรจำนวนคนละ1บัตรดังรูปค่ะดังรูปก็มีต้า มีเจน มีแดง มีบิว มีปัดนะคะเรายังไม่ต้องไปดูอะไรมาก เราก็ไปดูคำถามก่อนค่ะ เมื่อเราเห็นแค่นี้แล้ว เราก็ไปดูคำถามนะคะ นี่ค่ะคำถามของเรา คำถามของเราคืออะไร เขาบอกว่า จากข้อมูล ข้อใดเรียงลำดับนักเรียนที่ถือบัตรจำนวนมากไปน้อยได้ถูกต้องเรียงลำดับใช่ไหมคะ เราต้องเอามาเรียงลำดับ เราก็นึกก่อนเรียงลำดับแบบไหนเรียงลำดับแบบมากไปน้อยนะคะ บางคนเนี่ยทำข้อนี้เนี่ยค่ะ เขาบอกให้เรียงลำดับไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ ไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาถามคือ ไม่ได้ดูว่าเขาให้เรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมาก ก็ไปเรียงบางทีก็เห็นคำตอบแล้วเรียงจากน้อยไปมากก็ตอบเลยไม่ได้นะคะ เราต้องเรียงจากมากไปน้อยค่ะ ตามที่โจทย์เขาถามเรานะคะอันดับแรกเราก็มาเรียงค่ะ เราก็มาดูข้อมูลค่ะ จากมากไปน้อยใช่ไหมคะ เราก็มาเปรียบเทียบลำดับ ซึ่งการเปรียบเทียบลำดับหรือการเรียงลำดับเนี่ย เราจะต้องเรียงจากตัวหน้าสุดก่อน แต่เราต้องดูก่อนว่าจำนวนหลักของเราเนี่ยเท่ากันไหมนะคะ ซึ่งเรามาดูค่ะในทุกข้อของเราเนี่ยก็มีหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น ทุกอันเลยค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น เราเห็นแล้วว่าทุกรูปเนี่ยค่ะ ทุกคนในที่นี้นะคะ เขามีหลักหมื่นด้วยกันทั้งหมดนะคะ ทุกคนมีถึงหลักหมื่นด้วยกันทั้งหมด ดังนั้นเราจึงเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ เปรียบเทียบจากอะไร ขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่1 เปรียบเทียบหลักหมื่นก่อนค่ะ หลักหมื่นก็คือตัวเลขที่อยู่ซ้ายมือสุดใช่ไหมคะ เอาหลักหมื่นมาเปรียบเทียบกันค่ะ หลักหมื่นของเราขีดที่หลักหมื่นค่ะ ตอนนี้หลักหมื่นนะคะ มีค่าเท่ากันหมดเลย ดังนั้นเราเปรียบเทียบไม่ได้ค่ะ ในที่นี้เวลาเราเปรียบเทียบตัวเลขที่มีค่ามากจะมีค่าที่มากที่สุดนะเป็นจำนวนที่มากที่สุด ตัวเลขที่มีค่าน้อยก็จะมีค่าน้อยไล่ลงมานะคะ ดังนั้นในข้อนี้ยังเปรียบเทียบไม่ได้เมื่อเราดูที่หลักหมื่น เพราะหลักหมื่นของเรามีค่าเท่ากันหมดคือ 40,000 นะคะ ต่อไปไม่ได้เราก็ย้ายค่ะ ไปดูที่หลักพันค่ะ หลักพันนะคะ หลักพันของเรานะคะในที่นี้หลักพันของเราเริ่มไม่เท่ากันแล้วค่ะ ดังนั้นหลักพันของเราเปรียบเทียบกันได้ หลักพันที่มีค่ามากจะมีค่ามากที่สุดหลักพันของต้าคือเลข 1 หลักพันของเจนคือเลข3 3,000 นะคะ ของแดงคือเลข 2 ก็ 2,000 ของบิวคือเลข 4 ก็ 4,000 ของปัดคือเลข 0 ก็คือ 0 นะคะ ดังนั้นเรามาเปรียบเทียบกันค่ะ เราก็เปรียบเทียบกันเลยค่ะ คนที่มีค่ามากก็ได้เป็นอันดับ 1 ไปเลยนะคะ เราได้แล้วค่ะ คนที่มากที่สุดก็คือบิวใส่เลข 1 ให้เขาค่ะ อันดับ 2 ก็คือเลข 3 คือเจน อันดับ 2 ต่อมาก็ 2 ก็คือแดงก็อันดับ 3 และต้าอันดับ 4 และปัดอันดับ 5 เห็นไหมคะ เวลาเราเรียงหลักพัน เราก็เรียงมา 4 3 2 1 0 เห็นไหมคะ เราเรียงจากมากไปน้อยนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเรียงแบบนี้แล้ว เราก็มาดูคำตอบค่ะว่า ใครที่เขาเรียงมาเป็นบิล เจน แดง ต้า และปัดนะคะมีไหมเอ่ย อันดับแรกเราก็มาดูค่ะ บิล เจน บิลนะคะ เรามาเรียง บิล บิล บิลขึ้นก่อนถูกต้อง ต่อไปเจน เจนอันดับ 2 ถูกต้อง อันดับ 3 เป็นแดง อันดับ 3 เป็นแดง อันนี้เป็นตาแล้ว ดังนั้นข้อนี้ผิดนะคะ นะคะ ซึ่งสองข้อเนี้ยมันผิดตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าคนเริ่มต้นของเขาเนี่ยไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาเช็คต่อหน่อยค่ะ ว่าที่เหลือถูกไหม คนที่ 4 เป็นตาถูกต้อง คนที่ 5 เป็นปัดถูกต้องค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ บางทีเขาก็จะหลอกเราก็มีนะคะ ข้อไหนเอ่ยที่เขาหลอกเรานะคะ หลอกเราเขาก็จะเอาใครขึ้นก่อนคะ ปัด ต้า แดง เจน บิว เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ดูโจทย์เราก็ตอบข้อ 2 ผิดเลยค่ะ ดังนั้นเราต้องพยายามที่จะดูโจทย์ดีๆนะคะ
เรามาต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 กำหนดรูปแสดงจำนวนที่ติดไว้ข้างตู้ 4 ตู้ ของขบวน A และ B ดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งเป็นขบวนรถไฟมาให้นะคะ อันดับแรกเราก็ไปอ่านโจทย์ของเราก่อนนะคะ โจทย์เขาบอกว่า จากข้อมูลข้อใดเรียงลำดับจำนวนจากมากจากน้อยไปมากได้ถูกต้องนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากได้ถูกต้อง เราก็ต้องไปเรียงลำดับของแต่ละขบวนก่อนค่อยเอามาตอบนะคะอันดับแรกเรามาพิจารณาแต่ละขบวนก่อนค่ะ ขบวน A นะคะ ขบวน A ของเรานะคะ เวลาเราจะเปรียบเทียบจำนวนเหมือนเดิมเลยค่ะ จำนวนแรกมี 5 หลักนะคะ จำนวนที่ 2 ก็มี 5 หลัก จำนวนที่ 3 มี 5 หลัก จำนวนที่ 4 ก็มี 5 หลัก ดังนั้นทุกจำนวนมีจำนวนหลักเหมือนกันหมด เป็นจำนวนหมื่นเหมือนกันหมดนะคะ ดังนั้นขั้นตอนที่ 1 ก็เหมือนเดิม เปรียบเทียบจากหลักแรกนะคะ หลักหมื่นนะคะ เลข 1 10,000 10,000 10,000 10,000 เท่ากันหมดค่ะ ดังนั้นเมื่อ 10,000 เท่ากันหมด เราต้องไปพิจารณาหลักพันนะคะ หลักพัน 7,000 7,000 7,000 8,000 มีตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนแล้วค่ะ คือ 8,000 นะคะ ดังนั้น 8,000 มีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะ มากที่สุดเขาเรียงจากน้อยไปมาก มากที่สุดก็ต้องเป็นอันดับที่ 4 ค่ะ เขียนลำดับที่ 4 ไว้บนหัวแบบนี้นะคะ ต่อไปไปดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเรานะคะก็ 900 900 800 ตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนคือ 800 เราก็มาเปรียบเทียบอีกค่ะ 800 กับ 900 ตัวไหนมีค่ามากกว่ากัน ตัวไหนมีค่าน้อยกว่ากัน 800 ต้องน้อยกว่า 900 ดังนั้นจำนวนที่ 3 ก็เป็นหมายเลข 1 นะคะเป็นหมายเลข 1 คือน้อยที่สุดใช่ไหมคะ 4 คือมากที่สุด 1 คือน้อยที่สุด ต่อไปแต่8เนี่ยมันน้อยกว่า 9 ดังนั้น 8 ก็ต้องเป็นจำนวนที่ 1 ต่อไปค่ะ เราไปเปรียบเทียบตัวถัดไปนะคะ ไปเปรียบเทียบหลัก 10 อันนี้ 0 อันนี้ 80 ซึ่ง 80 ก็ต้องมากกว่า 0 ดังนั้น 0 ก็ต้องเป็นจำนวนที่เท่าไหร่คะ จำนวนที่ 2 นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นจำนวนที่ 2 ค่ะ เราก็จะได้ตัวนี้เป็นจำนวนที่ 3 อัตโนมัติเลยนะคะ อ้าว รู้ได้ยังไงล่ะคะ เราก็มาดูค่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบไปแล้วใช่ไหมคะ เช่นตรงนี้เนาะ 8,000 8,000 มันมากที่สุดอยู่แล้ว มันก็เป็นจำนวนที่ 4 แต่ต่อมาเวลาเรามาดูหลักร้อยเนี่ยค่ะ หลักร้อยตรงนี้เป็น 900 900 อันนี้เป็น 800 ซึ่ง 800 เนี่ยต้องน้อยกว่า 900 ดังนั้นน้อยที่สุดก็ต้องเป็นจำนวนที่ 1 ใช่ไหมคะ เราก็ได้แล้วค่ะว่าจำนวน 1 ต่อไป 1 เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด เราได้น้อยที่สุดกับมากที่สุดแล้ว ดังนั้นเราก็หาตรงกลาง ตรงกลางของเราก็เหลือแค่ 2 ตู้นี้ใช่ไหมคะ เราก็มาพิจารณาเปรียบเทียบกันเหมือนเดิม เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอามาเรียงก่อนค่ะ เราก็เอามานำมาเรียงก่อนนะคะ จำนวนแรกก็คือขบวนที่ 3จำนวนที่2ก็คือขบวนที่1จำนวนที่3ก็คือขบวนที่2จำนวนที่4ก็คือขบวนที่4ได้มาแล้วค่ะขบวนแรกนะคะ ขบวนแรกได้แล้วไปดูในช้อยเนี่ยค่ะ3 1 2 4ขบวน A มีไหมคะ3 1 2 4มี2ข้อดังนั้น2ช้อยนี้ตัดทิ้งค่ะ2ช้อยนี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะก็เหลือช้อย A กับช้อยที่1กับช้อยที่2เราก็ไปเรียงต่อค่ะไปเรียงขบวน B ต่อ ขบวน B ของเรานะคะก็มีจำนวนทั้งหมด1 2 3 4 5 6 5 1 2 3 4 5ก็คือมี5หลักใช่ไหมคะ หลักหมื่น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 โอเคดังนั้นเราต้องเทียบจากด้านซ้ายมือไปหาขวามือนะคะ เลข6 หมื่น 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 มี 60,000 เท่ากันเลยนะคะต่อไปไปดูหลักพันค่ะ 6,000 6,000 6,000 6,000 ก็เท่ากันอีกค่ะ เมื่อเท่ากันก็ไปดูหลักถัดไปเรื่อยๆนะคะต่อไปไปดูหลักร้อยค่ะ500 600 500 500ดังนั้นตัว600ต้องเป็นยังไงคะ600ต้องมีค่ามากที่สุด600มากที่สุดก็ต้องเป็นลำดับที่1ค่ะ มากที่สุดต้องเป็นลำดับที่4ใช่ไหมคะเพราะเราเรียงจากน้อยไปมากไปแอบดูช้อยหน่อย ช้อยของเรา ลำดับที่4เป็นขบวนที่2นะคะ1 2 3 4ขบวนที่4ลำดับที่4เป็นขบวนที่2มีไหมเอ่ยเราเห็นแล้วแหละค่ะ ก็คือช้อยที่2ของเราใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็ไปลองเรียงให้จบก่อนนะคะ ต่อไปค่ะเราไปเปรียบเทียบตัวถัดไปนะคะตัวอื่นหลักร้อยก็500 500เหมือนกันหมดนะคะ ต่อไปค่ะไปเปรียบเทียบที่หลัก10ค่ะ50 60 0ดังนั้นเราก็จะได้แล้วค่ะตัวที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะก็คือตัวนี้0เนาะ ตัวนี้ก็คือ60ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ50ดังนั้นตัวน้อยที่สุดก็ต้องเป็นอะไรคะเป็น0ใช่ไหมคะดังนั้น น้อยกว่าเพื่อนเลยครูก็ใส่เลข1ค่ะ ต่อไปลำดับที่2นะคะก็จะเป็น50แล้วก็60ค่ะดังนั้นเราจึงได้แล้วค่ะเรียงลำดับจากน้อยไปมากก็จะเป็น4ลำดับที่1ก็คือขบวนที่4อย่าหลงนะคะต่อไปลำดับที่2ก็คือขบวนที่ 1นะคะ ต่อไปลำดับที่3ก็ขบวนที่3นะคะลำดับที่4ก็ขบวนที่2นะคะไปดูค่ะก็จะไล่เป็น4 1 3 2ตรงกันไหมคะกับขบวนที่2กับข้อที่2นะคะ4 1 3 2ดังนั้นก็ตอบข้อที่2ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่3ของเรานะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูที่ข้อที่4นะคะ ข้อที่4ของเรานะคะอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ มานะและมานีแข่งขันเล่นเกมหาค่าเลขโดด โดยครูกำหนดวงกลมและสี่เหลี่ยมแทนเลขโดดที่ต่างกันดังภาพตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นไปอ่านโจทย์ก่อนค่ะโจทย์บอกว่าอะไรจากข้อมูล ข้อใดนำเลขโดดแทนค่าวงกลมและ สี่เหลี่ยมได้ถูกต้องค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูช้อยที่เขาให้เรามาก่อนนะคะตัวเลือกที่เขาให้เรามาก่อนนะคะ อันดับแรกให้มาคือวงกลมเป็น1กับ วงกลมเป็น1กับวงกลมเป็น6นะคะแล้วก็สี่เหลี่ยมก็มี8กับ3ก่อนอื่นเราไปพิจารณาตัวข้างหลังก่อนค่ะ ตัวสี่เหลี่ยมก่อนขั้นตอนที่1เราไปพิจารณาตัวสี่เหลี่ยมก่อนนะคะพิจารณายังไงล่ะเรานำตัวเลือกเลยค่ะมาแทนดูเลยค่ะมาแตะตัวเลือกแต่ละข้อมาแทนดูค่ะสมมุติว่าครูนำตัวเลือกที่1มานะคะสี่เหลี่ยมเป็น8เป็น8วงกลมเป็น1เป็น1ใช่ไหมคะ อันดับแรกค่ะ8บวก8เป็น16ใส่6ทด1ใช่ไหมคะต่อไป1บวก1ได้2บวกกับตัวทด1เป็น3ผิดทันทีค่ะข้อนี้ไม่ได้แล้ว กรณีนี้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นลองอีกค่ะลองอีก ลองกรณีอื่นอีกค่ะต่อไปลองค่ะเอาข้างหลังเป็นสี่เหลี่ยมเป็น3วงกลมเป็น2ก็จะเป็น1 1เป็น1 1ใช่ไหมคะ3บวก3ได้6 3บวก3เป็น6 1บวก1เป็น2ได้ แต่มาดูข้างหน้าค่ะอยู่เฉยๆมาเป็น5 4มาเป็น5ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ก็ ผิดเหมือนเดิมนะคะ ลองตัวใหม่บ้างค่ะ เมื่อกี้เราลองนำ8ไปแทนใช่ไหมคะ เอานำ8ไปแทนปุ๊บ ลองอีกค่ะนำ8ไปแทน 8 8 ตรงนี้แต่เปลี่ยนใช่ไหมคะตรงข้างหน้ากลายเป็นเลข6 6 6 8บวก8เป็น16ทด1 6บวก6เป็น12กับตัวทด1เป็น13ใส่3ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นข้อสุดท้ายค่ะเราก็ลองดูค่ะ ข้างหลังเป็น3 3 6 6ใช่ไหมคะ3บวก3เป็น6นะคะต่อไป6บวก6เป็น12ใส่2ทด1 1บวก4ได้5ดังนั้นก็ตรงค่ะคำตอบก็ตอบข้อ4แค่นี้เองค่ะนักเรียนก็เมื่อเห็นโจทย์แบบนี้นะคะให้นำตัวเลือกที่เขากำหนดให้ไปแทนลงในค่าแล้วก็ จัดการบวกดูค่ะว่าได้ตรงคำตอบที่เขาต้องการไหมถ้าได้ตรงคำตอบก็ตอบได้เลยค่ะอย่าใช้การเดานะคะข้อนี้ง่ายมากๆเลยค่ะเป็นข้อที่แจกคะแนนนะคะ ค่ะต่อมานะคะมาดูข้อที่5นะคะ ข้อที่5ในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครูตั้งโจทย์เพื่อให้นักเรียนหาเลขโดด มาแทนใน สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม และรูปดาวนะคะให้ถูกต้องดังต่อไปนี้ค่ะเขาตั้งโจทย์มาให้เหมือนเดิมเลยค่ะข้อนี้ลักษณะจะคล้ายกันกับข้อที่4ที่ผ่านมานะคะก็คือโจทย์จะกำหนดค่าแต่ละตัวมาให้ค่ะแล้วก็ให้เรา พิจารณานะคะอันดับแรกก็เหมือนเดิมเลยค่ะนำตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะคะไปแทนก่อนค่ะก็นำตัวที่เหมือนกันไปแทนก่อนนะคะก็คือ สี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยมแทนด้วยเลข4หมดเลยนะคะอ่ะเราก็แทนเลยค่ะ สี่เหลี่ยมแทนด้วยเลข4นะคะ ต่อไปสามเหลี่ยมจะมีเลข6กับเลข4ใช่ไหมคะอันดับแรกเราก็ต้องลองบวกไปก่อนค่ะ อ่ะ5บวก4นะคะ5บวก4ได้9ถูกต้องค่ะ ต่อไป2บวก5ได้7โอเค ต่อไป อะไรบวก8แล้วได้4มีไหมคะอ่ะลองแทนดูก็ได้ค่ะนำ4มาแทนค่ะ ต่อเราก็จะได้ว่า4บวก8เป็นเท่าไหร่คะ4บวก8เท่ากับ12ต้องใส่2ทด1ใช่ไหมคะแต่ของเราเป็นเลข4ดังนั้นใช้4ไม่ได้ค่ะอ่ะเราก็ตัดออกค่ะ ตัดออกไปแล้ว2ข้อนะคะ ต่อไป ในที่นี้ก็เหลือเลข6ใช่ไหมคะเลข6เหมือนกันหมดเลยก็ใส่เลข6ค่ะ เราก็จะได้ว่า6บวก8ก็จะเป็น10 4ทด1ใช่ไหมคะอ่ะใส่4ทด1ตรงนี้ค่ะ ต่อไป ดาวเราควรจะเป็นเลขอะไรคะ ระหว่างเลขตรงนี้ถูกต้องนะคะ ระหว่างเลข2กับเลข3เราก็มาดูค่ะ 9 บวกอะไรแล้วได้2แต่อย่าลืมตัวทดด้วยนะคะ9บวก1เป็น10 10บวกอะไรถึงจะได้2ก็ต้องบวกกับ2กลายเป็น12ทด1นะคะ ต่อไป6บวก1เป็น7บวกตัวทด1เป็น8ถูกต้องค่ะ ดังนั้นรูปดาวต้องเป็นเลข2นะคะอันนี้เราก็ไม่ต้องคิดนะคะก็ตอบข้อ3เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะทำมา5ข้อ มีแต่ข้อง่ายๆเนาะหวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะเก็บคะแนนในส่วนนี้ให้ได้กันหมดนะคะ